สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะมาดูขั้นตอนในการคัดลอกลิงก์เชิญนะคะ ไปส่งให้กับเพื่อนนะคะ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยคลิกเข้ามานะสมัครผ่านลิงก์ของเรา และเราก็จะมีรายได้จากค่าแนะนำด้วยนะคะ ต่อ 1 คนเนี่ย50 บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีเพิ่มรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายลงทุนสามารถนะเพิ่มรายได้ได้แบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะสายฟรีเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ต่อให้เราไม่ได้อัพแพ็กเกจก็สามารถมีรายได้จากการเชิญเพื่อนให้เขาอัพแพ็กเกจนะคะอาทีนี้นะคะวิธีคัดลอกลิงก์นะคะ ก็จะมีจุดนะคะให้เรากดนะคะอยู่ 2 จุดนะ ตรงนี้นะคะ1เลยนะคือตรงนี้ค่ะ ตรงการแบ่งปันนะคะ แล้วก็จุดที่2นะคะก็คือตรงแชร์ข้างบนนะคะเพื่อนๆสามารถเลือกกดได้ตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูพี่อ้อยจะเลือกกดนะตรงคำว่าการแบ่งปันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่คือลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็นะตรงที่เราจะต้องกดนะคะคือแถบสีฟ้าตรงข้างล่างตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าคัดลอกสำเร็จ แล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาไปวางไว้นะคะให้กับเพื่อนที่ต้องการจะสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงหน้านี้ก็จะมีนะคะ รายละเอียดนะคะในการรับรายได้นะจากการเชิญเพื่อนด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะจับตามตารางเลยค่ะนะคะ เชิญ1คนได้50เชิญ2คนได้100เชิญ3คนได้250เชิญ4คนนะคะได้ นะคะเชิญ10คนนะคะได้500บาท แต่ถ้าเชิญนะคะ500คนนะคะได้ 25,000 บาทนะคะ ซึ่งเงื่อนไขนะก็คือตามตรงนี้เลยนะคะ อ่านดูกันนะ เขาบอกว่านะจะต้องมีเงื่อนไขว่าเพื่อนจะต้องเติมเงิน500ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น50 บาทนะคะ แล้วก็นะเมื่อเราสามารถเชิญเพื่อนได้สำเร็จนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ให้เรามาคลิกนะคะในการรับค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่คลิกรับตรงนี้ก็จะไม่มีรายได้เด้งเข้าไปที่หน้าระบบของเรานะคะณเวลาคลิกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะว่าสำเร็จ แล้วก็รายได้ก็จะถูกนะคะ ก็จะถูก เติมเข้าไปนะคะ ถูกเพิ่มเข้าไปนะคะตรงบัญชีของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะคะ ยอดรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะนะสำหรับ New Future เนี่ยเขาจะมีนะคะรายได้จากการกดปั่นบินของเพื่อนด้วยนะคะ โดยอ้างอิงจากว่านะใครอยู่ V ไหนนะคะ ก็รับรายได้นะคะ จากการกดปั่นบินนะคะ ในระดับของ V นั้น สมมุติถ้าเพื่อนๆอยู่ V1 นะคะ ก็คือสายฟรีนะคะ ถ้าเชิญเพื่อนนะคะเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมัครฟรีนะคะ หรือว่าอัพแพ็กเกจนะคะ ถ้าเขาอยู่นะคะชั้น 1 ของเรานะ เราก็จะได้ 2% จากการกดปั่นบินของเขา ถ้าชั้นที่ 2 ถัดไปก็ได้ 1% ชั้นที่ 3 ถัดไปนะก็ได้ 1% นะคะ แต่ถ้าเผื่อเราอยากได้เพิ่มนะคะ เราไปอยู่ที่ V8 อย่างนี้สมมตินะคะเราอยู่ V8 นะคะเราก็จะได้ค่ากดงานจากเพื่อนด้วยนะคะชั้นที่ 1 9% ชั้นที่ 2 7% ชั้นที่ 3 4% นะคะจากการที่เพื่อนเรานะคะกดปั่นบิลมาในทุกๆวันด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ได้แบบนะแบบเขาเรียกว่า ได้ทุกๆวันนะคะแบบเราไม่ได้ทำอะไรที่ยุ่งยากอะไรเลยนะแค่แนะนำเพื่อนเข้ามานะคะสายฟรีสายลงทุนได้หมดเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็แบ่งปันนะคะ วิธีคัดลอกลิงก์เชิญแล้วก็รายละเอียดนะคะในการรับรายได้ค่าคอมมิชชั่นนะก็รายละเอียดจากการรับรายได้จากการกดปั่นบิลของเพื่อนๆนะคะใครที่สนใจอยากจะสมัครนะก็สามารถคลิกลิงก์สมัครที่ครูจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็จะมีลิงก์ห้อง Open Chat ให้เพื่อนๆนะคะกดเข้าไปนะพูดคุยกันได้ด้วยนะคะนะแล้วก็ย้ำนะคะว่านะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะแล้วก็เว็บ New Future เนี่ยนะคะก็เป็นเว็บที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรก็ให้ลงทุนบนความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ถ้าไม่ต้องการเสี่ยงแนะนำว่าเล่นสายฟรีนะคะสบายใจกว่านะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ